สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft จุดระเบิด TNT กันอีกแล้วนะคะ ก็โอเคค่ะ จะมีระเบิด TNT ใหม่ๆอะไรกันบ้างอีกนะคะ เราไปลองระเบิดในเมืองกันเลยจ้า ฮะเฮ้ยอยู่บนป้อมหอคอยกันเหรอพี่เคน
หาแล้วจะออกไปยังไงอะเนี่ย
เฮ้ยรอแป๊บนึงดิ
เฮ้ยปุ่มอะไรอะ
เฮ้ยมันปุ่ม TNT
เฮ้ยอ้อมอย่ากดซีซัวนะ
กดไปแล้ว
เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วไปแล้ว
<laughs> รอบลุ่ม
อาจีเอ้ยอ้อมระเบิดบอร์ดแล้วปะเนี่ย
เอ้ยระเบิดบอลแล้วค่ะมาแล้ว
มาแล้ว ทำไงอะมาแล้ว ล่วงแล้ว
ดึงดึง
ช่วยด้วยครับ
ดึง ไม่เอาอะ
ตายเลย อะไรอ้อมทำอะไรพี่เคนนี่
อะไรอะพี่เคนทำไมรีบตายอะ
แขนบั๊กไปดูดิ
<laughs> ทำไมแขนชี้อย่างนั้นอะ
ชี
ไม่เมื่อยหรอ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามารีวิว mod ของ TNT ตัวใหม่กันเลยเนาะ
ว้าวร้านแฮมเบอร์เกอร์
โอเคเราจะมาระเบิดร้านแฮมเบอร์เกอร์กันนะ
เฮ้ยไม่ดีมั้ย
และนี่ก็คือ TNT ใหม่ทั้งหมดนะคะ ที่เราจะมารีวิว mod ในวันนี้ค่ะ
โอ้ยอย่างเยอะ
ขอบอกว่าเยอะแล้วก็บางอันก็หน้าตาแปลกๆด้วยนะ
น่าดิอ้อมก็หน้าตาแปลกนะ
เฮ้ยพี่เคนนั่นแหละแปลก แปลกแต่จริงใครเห็นเป้า <laughs> โอเคแล้วก็จะมาเริ่มนะคะ วางจากตรงนี้ดีกว่าเนาะระเบิดภูเขาเผากระท่อมอีกแล้วมันก็คือเมกา TNT ค่ะ
เฮ้ยอะไรก็ไม่กล้าเลยเหรอ
มันก็จะเป็นกล่องสีขาวๆใช่ไหม
ไหนดูดีเฮ้ยพี่เคนเขาอยู่ห่างๆนะพี่เคน
เดี๋ยวลองจุดดิ
survivor อยู่
เฮ้ย มี skin ไฟลุกเนี่ย
เฮ้ยแน่จริงก็บึ้มดิ
เฮ้ยบุ้ม
โอ้เกือบตายอะเหลือมิดหลอดเลยอะ
โอ้ พี่เคนดูดิมันเป็นแบบว่าหลุมลึกลงไปเลยอะ
อุ้ยสุดยอด
อันนี้แค่ลูกเดียวเองนะ
นึกว่ายังไม่รอดซะไหมล่ะ
แล้วก็มีไฟไหม้บริเวณรอบๆด้วยแหละ
<laughs> เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
เอ้ยถ้าแบบว่าระวังได้หลายรอบอย่างเงี้ยแถวๆร้านแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ
อาจีไม่นะร้านแฮมเบอร์เกอร์พี่เคนยังไม่ได้กินเลย
อันน่าพี่เคนเนี่ยเขาช่วยย่างเบอร์เกอร์ <laughs> รอมันบรึ้มนะเอาเบอร์ภูเขาเผากระท่อมรอบที่สอง
เดี๋ยว ไม่นะ โอ้โห อุ้ยเฉียดไปนิดเดียวเองอะ
โอ้พี่เคนลาเป็นหน้ากองเลยอะ
โอ้เป็นรูเลยดูดิ <laughs> อานุภาพร้ายแรงเวอร์
<laughs> ไม่ใช่รูหลุม
โอ้ยเป็นหลุมเลย
หลุมกว้างกันเนาะ ถ้าแบบว่าใช้หลายๆลูกนะ
สุดยอด
แถมมีไฟไหม้แถมให้อีกต่างหากอะต่อไปก็จะเป็นซุปเปอร์ TNT นะคะ
โอ้โหอันนี้ซุปเปอร์เหรอ
มันก็จะเป็นกล่องสีม่วงใช่ไหมต้องลองพี่เคน
เฮ้ยว่าแต่ว่ามันเล็กกว่าเมื่อกี้เนาะ
เฮ้ย อันนี้ไฟลุกอีกแล้วอะ
แย่แล้วแย่แล้วไปแล้วกินกันกินกันกินกันเฮ้ยโอ้ยกระแทกหน้าเลย
ยัง <laughs> ของพี่เคนเป็น Survivor ใช่ไหมเขาเป็น Creative
ใช่แล้วเอาไว้ลุ้นเอาไว้ลุ้น้
โอ อันนี้ก็เป็นหลุมเหมือนกันนะ
เฮ้ยแต่เล็กกว่าเมื่อกี้เนาะ
แต่ว่า damage อาจจะน้อยกว่าเมื่อกี้นิดนึง
เมื่อกี้อลังการเวอร์
แต่ว่าก็มีไฟลุกเหมือนกันนะ ถ้างั้นเราลองวางบนตึกดีกว่า เราจะมาระเบิดตึกกัน
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้เข้าไปดูตึกนี้เลย
<laughs> เขาจุดแล้วนะ ฟึบนี่
<laughs> วางไปกี่ลูกกันแน่
ลองดูลองดู เฮ้ย หลายลูกเหมือนกันพี่เคนโอ้
ไหนลองดูดีโอ้โห
พี่เคน ตึกพังแต่ว่าเพดานยังอยู่
หายไปทั้งตึกเลยเฮ้ยเพดานไม่อยู่แล้วมันบั๊กกันดิ
บั๊กเหรอ
ที่จอพี่เกมมันหายไปแล้วนะ
โอ้โหพี่เคนมันแหลกอะ
โอ้กระจายเลยอ้อมสุดยอด
ถึงกับ map lag กันเลยทีเดียวเนาะ
แต่อันแรกมันลึกกว่าเนาะ
พี่เคนพังหมดเลยอะ
ไม่เหลือเลย
ต่อไปนะคะจะเป็น Doomsday นะคะ
Doomsday เลยเหรอ
เฮ้ยเขาบอกว่าบูมบูมจุมจุมมากเลยนะพี่เคน
เฮ้ยคนละอย่างแล้ว
อ้าวเหรอไม่ใช่เหรอ
อันนั้นมันจะเลดูมนะ
อ้าวโอเคมาพี่เคนคล้ายๆไดนาไมต์เลยอะ
โอ้ย
ระเบิดตั้งเวลาปะเนี่ยโอ้ย
หน้าตามันยังสวยอ่ะเอ
ไฟลุกไฟ้ลุก
ยมาแล้วมาแล้วไม่ไฟต้องลุกอย่างนี้ด้วยเอ้ยกินก่อนกินก่อน
เออ
โอ้ยอยู่ไกลยังโดนอีกเหรอ
เอ้ยนี่ก็เป็นหลุมเหมือนกัน
ว้าว
เอ้ยตอนนี้ก็ damage แรงเหมือนกันนะ
เนาะเป็นหลุมลึกเหมือนกันเลยอ่ะ
วันนี้วันระเบิด day <laughs> โอเคเราจะลองระเบิดบึ้มบ้านหลังนี้ดูนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตึกไม่ต้องเยอะไม่ต้องมาระเบิดตึกพี่เคนเนี่ย
เอ้าก็เขาอยากดูนี่ว่ามันจะโดนทำลายล้างยังไงอะ
ไปแล้วครับ
<laughs> ลองจุดอันเดียวโอ้โห
โอ้โหหายเลยอะ
บ้านหายไปทั้งหลังเลยอะ
ไม่เหลือเลยอ้อหมูไม่ทันแหลกด้วย
เหลือแต่ต้นไม้พี่เคน
โอ้ต้นไม้ก็ไฟไหม้เนี่ย
แต่ว่าพื้นไม่เป็นหลุมเนาะแต่ว่าบ้านนี่หายไปหมดทั้งหลังเลยอะ
โอ้สุดยอด โอ้โหดูภาพน่ากลัวจุง
<laughs> เอ้ยสนใจย่างไก่ปะต่อไปนะคะเป็น Energy ค่ะไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะมันเป็นลูกๆอะพี่เคน
ฮะมันคืออะไรอ่ะ ฮะ
เป็นน่าจะเสกสายฟ้าได้อะ
ไหนลองดูดีเป็นไงอ่ะเอ้ยเดี๋ยวโอ้
เอ้ยสวยอะ
อะไรอ่ะยังสวยอ่ะ
มันคืออีหยังอะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยฟ้าผ่าได้ด้วยเหรอ
<laughs> ใช่มันเสกฟ้าผ่าได้แล้วลูกมันก็กระเด้งกระดอนไปที่อื่นอะ
โอ้มันคือลูกบอลไฟฟ้าดิโอ้มาแล้วมาแล้ว
อ๋อ มันเด้งดึงใช่ปะ
เฮ้ยแล้วมันไปไหนมาไหนเองอ่ะเนี่ย
เอ้ยมันกลิ้งไปได้หมดเลยถ้างั้นต้องวางไว้หลายลูกอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยพี่เคนตายแน่เลย
เอ้ยมันสวยมากเลยอะเป็นประกายอะดูดิ
มาแล้วอุ้ยโอ้โอ้เจ็บครับเจ็บครับยามแล้วอีแป๊บอีแป๊บโอ้โห
<laughs> โหสวยมากเลยพี่เคนดูดิ
เนาะมันสวยเนาะแต่อนุภาพไม่ร้ายแรงเลยดูดิมันโจมตีเป็นบล็อกบล็อกอะ
เอ้ย มันไฟไหม้อะพี่เคนดูดิแล้วก็ฟ้าผ่าอีกต่างหากอะ
ใช่แล้ว โอ้อันนี้ไฮโซ
เอ้ยอย่าหลงในความสวยงามของมันนะมันเป็นเหมือนคริสตัลใช่ไหมว่ามันน่ากลัวเหมือนกันนะพี่เคนดูดิ damage การทำลายล้างของมันอะไม่ธรรมดานะ <laughs> ต่อไปนะเป็น
หน้าดิ ก้นไหม้เลยเนี่ย
Creeper TNT นะ
มี creeper อีกแล้วเหรอ
รู้สึกว่าเราเคยเจอแล้วนะเอ้ยกล่องเป็นรูปหน้า TNT แต่ว่าไม่รู้ว่าแบบเนี้ยแบบใหม่นี้มันจะเป็นยังไงนะ
อุ้ยอันนี้น่ารักกว่า ลองดีลองดี
ลองวางไว้นะพี่เคนเราจะปลื้มแล้ว
เป็นไงอ่ะ creeper ไฟลุก
เอา creeper งอก
เฮ้ยโอ้กระเด็นเลย
<laughs> มันมี creeper งอกมาหลายตัว แล้วก็ระเบิดกันอย่างต่อเนื่อง
เหมือน creeper หัวร้อนเลยอ่ะ
<laughs> มันหัวร้อนอยู่แล้ว creeper เราต้องมาระเบิดในบ้านนี่
โอ้ยจัดไปเลย
โอเคเราจะวางระเบิด creeper นะคะ TNT เนี่ยลงไปหลายๆกล่องเลย
เดี๋ยวกันนะ โอ้ยพี่เคนไม่ขอมีส่วนร่วมนะ รอข้างนอกแล้วกัน
แล้วเราก็จะจุดไฟแช็กแบบนี้ นี่
ออกมาแล้ว
ลองดูดิโอ้โห creeper มาเพียบเลยอะ
ค่อยๆมานะค่อยๆมานะ
ค่อยๆงอกออกมานะงอกแล้วงอกอีกอะ
เฮ้ยต้องช่วยจุดหน่อยมั้งเนี่ย
<laughs> เฮ้ยมันบลื้มบลื้มบลื้มแล้วอะพี่เคน
โอ้มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหกระจายกระจาย
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวมันทะลุมาข้างนอกแล้ว
โอ้โหพี่เคนดูดิดูพื้นดิ
โอ้ยพื้นเป็นรูเลยอ่ะ
พื้นไม่เหลือเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยแต่กล่องมันก็ยังระเบิดไม่หมดนะ
โอ้แย่แล้ว ไม่ต้องเผื่อแผ่มาข้างนอกนะ
โอ้โหระเบิดแรงกันนะเนี่ยพี่เคน
โอ้สุดยอด
แต่ปกติ creeper มันก็แบบว่าถล่มทีนึงก็แบบว่าพื้นดินเป็นหลุมเป็นบ่อนะ
โอ้เป็นอุโมงค์เลยอ่ะ
<laughs> โอ้ลงไปลึกเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ถ้ามันมาใกล้พี่เคนเนี่ยฮะคงไม่รอดแล้วเนี่ย
ผมไม่น่ารอดพี่เคน <laughs> ต้องใส่ชุดเกราะแล้วพี่เคน <laughs> เรามาดูอันต่อไปกันดีกว่า
ต่อไปอะไรอ่ะ
อันต่อไปเหรอเขาบอกว่าน่ารักมากเลยนะมันจะเป็นระเบิด TNT Rabbit หรือว่าเจ้าระเบิด TNT กระต่ายน้อย
อะกระต่ายน่ารักเอาไปไหนแล้วไม่ต้องหนีพี่เคนด้วย
แต่ว่ามันมี TNT อยู่ข้างหลังเห็นเปล่า
แย่แล้วมันจะบึ้มแล้วไหนดูดีดูดี
<laughs> ลองไปใกล้ๆดิ
ไม่เห็นบึ้มเลยไหน
เอ้ยระเบิดแล้ว <laughs> อย่างนี้ต้องเอาหลายๆตัว
โอ้โหแรงเหมือนกันเนี่ย โอ้โหใส่เกราะแป๊บ
นี่เจ้ากระต่าย TNT
มาเล่นกับพี่เคนหน่อยนี่พี่เคนมีแครอทแสนอร่อยนะหวานหวานฉ่ำๆจากไร่เลย
เอ้ยวิ่งหนีไม่กินอ่ะ
เฮ้ยไม่มีใครกินเลยเหรอ
ไม่มีใครกินแครอทเลยอ่ะ
โอ้เยอะเกินเยอะเกินมาแล้วมาแล้วนี่มาหาพี่เคนหน่อยโอ้
น้องรอบลื้มอย่างเดียว
บึ้มเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้เยอะเยอะ
โอ้
เริ่มเจ็บเริ่มเจ็บเอ้ยโอ้โห
เห็นเป็นกระต่ายอย่างนี้แบบว่าระเบิดแบบว่าหลุมกว้างกันนะเนี่ยดูดิ
โอ้ดูดิตัวเล็กพริกขี้หนูเนี่ยดูข้างล่างนี่โอ้ยหลุมมันเริ่มเลย
ใช่ละเขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูดิ
แค่ไม่กี่ตัวเองเนาะ
เฮ้ยมันก็ไม่กี่ตัวสักเท่าไหร่นะแต่ว่าหลุมบ่อนี่กว้างกันนะเนี่ยแล้วก็ต่อไปค่ะเรามาดูเจ้านี่เลยค่ะอันนี้น่าจะเป็นรถนะก็จะเริ่มเป็นรถยนต์ที่ใช้เป็นระเบิด TNT แล้วนะคะ
ฮะนี่มันรถยิงลูกระเบิดเหรอไหนดูดิบึ้นบึ้น
ใช่ เป็นรถไม้นะ
โอ้โหไฮโซวะเนี่ย
เฮ้ย
รถไม้ 2.0 นะไง
เราต้องวาง TNT ไว้ข้างบนช้อนมันใช่ปะ
ฮะไหนทำไง
เราต้องวางแผ่นนี้ก่อนเลยแผ่นเมกา
โอ้โห
TNT นี่
นี่เลยบรรทุกระเบิดไปข้างหลังเลย
ใช่เราต้องบรรทุกระเบิดไว้ก่อน
เฮ้ยแต่พี่เคนยิงไม่ได้อ้อม
แล้วเราก็สั่งยิงเลย
ต้องเป็นคนยิงเหรอ
เดี๋ยวกันนะมันต้องใช้ไฟแช็กใช่ปะ
เดี๋ยวไปยิงหลังนู้นกันดีกว่า
เดี๋ยวล้อมไปงั้นพี่เคน
เฮ้ยเดี๋ยวล้อหลุดล้อหลุดเดี๋ยวก่อนหลุด
ล้อ <laughs>
QC ไงเนี่ย
ล้อมันบั๊กปะเนี่ยหรือว่ามันแหลกเนี่ย
ไปแล้ว
อ้าว ลูกระเบิดแหลก
เฮ้ยลูกระเบิดค้างตรงนี้เหรอโอ้โห
<laughs> บรึม โอ้พี่เคน damage ทำลายล้าง
ตกใจนึกว่าจะระเบิดใส่หัวพี่เคนแล้วไหมล่ะ
รถมันสามารถโยนระเบิด TNT ไปยังเป้าหมายข้างหน้าได้พี่เคนแต่ว่ามันแหลกนิดนึงนะ
ไปเลย ยิงเลยรัวๆยิงเลย
ยิงเลยยิงเลย
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว
เอา
เล็งไปใกล้ๆดิโอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
อ๋อเดี๋ยวต้องเล็งก่อนแป๊บนึงนะ
โอ้โหดูดิเหลือแต่โครงอ่ะ
อ๋อเคนไปแล้วแมปไปแล้วคนก็ไปด้วย
สุดยอด
<laughs> โอ้นี่กว้างมากเลยคราวนี้
หายไปทั้งตึกเลยอ่ะ
เอ้ยหายไปเกลี้ยงเลยอ่ะ
โอ้ยอย่างน่ากลัวมากเลย
<laughs> เอ้ยเราไประเบิดที่อื่นกันต่อเลยว่ะ
ไปเดี๋ยวล้อหลุดแป๊บ
อ๋อทำไมร้อนไปขนาดนั้น <laughs> โอเคเรามาตรงนี้บ้างดีกว่าเนาะแล้วก็ใส่ซูเปอร์ TNT ลงไป
หาเรานี่เป็นซุปเปอร์เหรอก็เบากว่าเมื่อกี้ดิ
บรรจุระเบิดไปแล้ว
เอาเลยอ้อมหลังนี้เลยยิงเลย
ยิงเลย ทำไมมันค้างอยู่บนหัวพี่เคนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะบึ้มตรงนี้ไหมเนี่ยเฮ้ยบึ้มตรงนู้นแล้วนี่แน่
<laughs> เอ้ยลองโยนดู
เอาเลยเอาเลย
เอ้ยระเบิดมันค้างอ่ะ
เฮ้ยเสียดายเนาะถ้าเป็นตามในโฆษณาลูกระเบิดมันจะไหลฟิวไปนู่นเลยนะ
อันไงไปแล้วไปแล้วมันแหลกมันแหลกมันแหลกนิดนึง
เนาะเนาะไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ damage มันก็ยังอยู่เนาะบึ้มเลย
ใช่ damage มันยังระเบิดอยู่
โอ้ยเดี๋ยว ทำไมบึ้มตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแกล้งเขายิ่งเหงาเป็นเองวะเนี่ยพี่เคน
น่าดิ ตามสนองนะเนี่ย
<laughs> โอเคบ้านหลังนี้ก็บึ้มไปอีกหลังละต่อไปค่ะเป็นรถยนต์ค่ะ
โอ้ว้าวสุดยอด
แต่ว่าเป็นรถยนต์ที่สามารถระเบิดได้นะ
บึ้นบึ้นอี
ขับชนบ้านเลยพี่เคน
โครม <laughs> ไปเลยโอ้โหดิบได้ด้วย
ยังชนเลย โอ้ดิฟได้ด้วยเนี่ย
โอ้นี่มันฟ้าภาค15แล้ววะเนี่ย
เดี๋ยวกันนะควันดำจังเลยเนี่ย
<laughs> ไปแล้วนี่นะอีด
เอ
ยาฮ
อไหวเปล่าไหวเปล่า
ู ไปแล้วมาแล้วอุ้ยเจ๋งเจ๋ง
โอเคพี่เคนออกมาเลย
เอ้ยเสียงอะไรไฟไหม้เฮ้ยเดี๋ยว
ไฟไหม้แล้วทิ้งรถทิ้งรถ
ไฟไหม้รถช่วยด้วยครับ
อ๋อ รถระเบิดได้นี่ไงถ้าเวลาเราทิ้งรถใช่ไหมหรือแต่ซากอ่ะ
โอ้โห ไม่นะพี่เคนเพิ่งจ่ายงวดแรกเองอ่ะ
<laughs> เฮ้ยเป็นไรพี่เคนเรียกประกัน
โอ้ไม่เขาคงไม่จ่ายสภาพเนี้ย
<laughs> ถ้างั้นต้องเรียกรถหลายๆคันออกมา
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะอ้อมเยอะไปไหมเนี่ย
เอาแบบหลายๆสีเลย นี่ไงแล้วก็จุดเลย
เอาละครับโอ้ยไฟไหม้กันจะแล้ว
เตรียมระเบิดปรึ้ม
นี่มันขาบอมชัดๆเลย
ใช่แล้วมันคือคาร์บอม
โอ้ยระเบิดตุ้ม
เหลือแต่ซากดูดิกลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้วอ่ะ
ยังเหลือโครงไว้ให้ก็ยังดีนะ
<laughs> คันนี้ยังไม่ระเบิดเลยอ่ะเดี๋ยวต้องรอก่อน
เอาเลยเอาเลย
<laughs> โอ้ยเหลือคันสีชมพูคันนึงโอ้พี่เคนมันก็ระเบิดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยถ้าแบบว่าระวังหลายๆคันใช่ไหมแล้วก็ต่อไปค่ะเป็น Monster Truck นะคะก็จะเป็นรถ Monster Truck เนาะ
ฮะพี่เคนชอบไหนดูดิโอ้โห
อ๋อคล้ายๆรถ 4 wheel เลยอ่ะ
รถในฝันพี่เคนเลยอ้อมอยากได้อย่างเงี้ย
อ๋อมันสามารถทำลายตึกได้
ฮะขอนะคันนี้โอ้โหเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยพี่เคนมันบรรทุก TNT ไว้ข้างหลัง
ข้างหลังนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย เดี๋ยวก่อนพี่เคนเอาชีวิตไปแขวนบนเส้นได้เนี่ย
โอ้ชนดะเลยดูดิ
นี่เลยทะลุเข้าบ้านเลยนี่เลย
อ๋อไถ่ลาบเป็นหน้ากลองเลยอ่ะอ๋อฮะ
เจอกันชนหน่อยเป็นไงนี่แน่
สุดยอด
สุดยอดแต่มันชนเหล็กไม่ได้เนาะ
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวอ้อมทำอะไรอ่ะ
เราจะจุดระเบิด TNT
เดี๋ยวอย่ามาจุดหลังรถพี่เคน ไปแล้วครับ
จะไปไหน
โอ้ยหนีแล้วหนีแล้วเฮ้ยแย่แล้ว <laughs> ช่วยด้ว
เดี๋ยวรอก่อน มาแล้วขอจุดก่อนดี
ย โอ้ยหนีแล้วครับมาแล้วเฮ้ย
ไปแล้วพี่เคนระวัง โอ
โอ้ยเกือบไป้อ่ะรถพี่เคนไม่
โหเป็นแบบว่ารถ four wheel ที่บรรทุก TNT ได้พี่เคนแล้วก็ระเบิด
อุ้ย
TNT ได้ด้วย
อย่างอลังการน่ะ
อ๋อบอกอลังการงานสร้างมากเลยนี่ต่อไปก็จะเป็นรถเจาะถนนแบบว่าน่าจะเป็นพวกเจาะขุดอะไรได้เป็นรถสว่านนะเห็นปะ
โอ้ไม่ขุดแร่ก็ได้เนี่ย
เฮ้ยแน่ใจเหรอขุดได้อะมันทำลายล้างหมดเลยนะ
<laughs> อันนี้เอาไว้มาทำอะไรบ้านเนาะ
ใช่เราไว้ไปขุดบ้านก่อนนะไปเจาะบ้านกัน
ไปเลยลุยเลยเดี๋ยวดูดิอนุภาพเป็นไงอ่ะ
เราจะไปเจาะบ้านชาวบ้านเขานะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนถามเจ้าของบ้านเขายังเนี่ย
บุ่นบุ่นโอ้โหเจาะทะลุทะลวงมากเลยอ่ะ
เป็นรูเลยกำแพงหายเลยเหรอแย่แล้วดุกดุยมา
<laughs> ขอบอกว่าทำลายล้างหมดเลยนะ
โอ้ยช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับอาวุธไม่มีโอ้ย
อ๋อไม่เหลือไม่เหลือ
แย่แล้วอ้อมที่แค่จะตายแล้วช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหบิดหัวไปนิดเดียว
<laughs> หลบก่อยหลบก่อย
เดี๋ยวก่อนอ้อมพี่เคนอาจจะโดนแต่หนอนไม่ตายอ่ะ
<laughs> อุ้ยมันเจาะดินได้ด้วยพี่เคน
โอ้โหอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้
แสดงว่ามันต้องเจาะเหมืองได้แน่ๆเลยขุดเหมืองได้
ไปทางอื่นเหนือ โอ้ยแย่แล้ว
โอ้ดินทะลักทะเลออกมาเลย
บอกแล้วอย่ามาทางนี้โอ้ยช่วยหน่อยครับ
อ๋อเป็นการทำลายล้างที่แบบว่าไม่มีการระเบิดนะแต่ว่ามันพรุนไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ยมันแขนเลยพี่เคนมากมายเนี่ยตามมาใหญ่แล้ว
มาแล้วแมงสาบง่ามมาแล้วพี่เคน
ทางตัน
ต่อไปนะคะก็จะเป็นรถเครนค่ะ
ฮะมีรถเครนด้วยเหรอ
ใช่เป็นรถเครนนะแล้วก็มีลูกตุ้มอยู่ด้วย
โอ้โหคันนี้พี่เคนขอเลยอย่างนี้พี่เคนชอบ
สามารถแบบว่าระเบิดตึกทำลายล้างตึกได้นะทุบตึกได้
มาเลยระเบิดภูเขาเผากระท่อมเนี่ยสุดยอดมาเลย
ไปแล้วเราไปทุบตึกกันก่อน
เอาตึกไหนดีนะ
เอาตึกไหนก็ได้พี่เคนเอาสักตึก
เหมาให้หมดเลยแล้วกัน <laughs> นี่เลยทางซ้ายแล้วกันฮึบมาแล้วนี่แน
เอาเถอะเอาสักตึก <laughs> ลองดิ โอ่
นี่ต้องเวียงไปเวียงมานี่แน่อุ้ย
้ โหสุดยอด
มันยกไปยกมาด้วยเหรอโอ้มาแล้วครับนี่เลย
ใช่ลูกตุ้มมันเคลี้ยงได้เคลี้ยงไปเคลี้ยงมาได้ลูกตุ้มมันอ่ะ
โอ้สุดยอด
เอ้ยมันก็ทำลายล้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
นี่แน่ต้นไม้ยังไม่เหลือเลย
โอ้โหเคียมันกวาดเรียบเลยอ่ะ
โอ้ยยังมันนะอ้อหมูสะใจเวอร์
ไม่น่าจะเหลือซากนะเนี่ย
น่าดิ นี่แน่นี่ไม่จ่ายค่าเช่าใช่ไหมนี่เลยนี่
ไม่ใช่เราไม่จ่ายเขา
น่าดิ
เฮ้ยพอแล้วพี่เคนเยอะแล้ว
โอ้กำลังมันเลย
เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นมันยังมีอยู่อีกอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับเฮลิคอปเตอร์เนาะแต่ว่าสามารถจะยิงระเบิด TNT ลงมาได้นะคะ
หาจริงดิ
ใช่แล้วมันต้องลองของมันต้องลอง
โอ้โหอันนี้ไม่ขอมีส่วนร่วมนะ
เราต้องใส่แผ่นบรรจุระเบิด TNT ลงไปก่อนเนาะเอาละพี่เคนเนี่ยเขาจะลองบินแล้วก็ลองยิง TNT ลงมาดูนะ
เอาเลยอ้อมไปเลยนู่นไปยิงทางนู้นอย่าหันมาทางนี้เหรอ
ไหนลองดิ เอา
ว่าแล้ว
เฮ้ยมันยิงได้จริงๆเลยอ่ะ
โอ้ยว่าแล้วต้องยิงมาทางนี้
เฮ้ยพี่เคนอย่าเพิ่งหลบดิ
ไม่เอาแล้วโอ้ย
ต้องลองยิงเนี่ย
ไม่ลงก็ตายนี่เกือบตายเมื่อกี้อเมริกาด้วยเนี่ย
เดี๋ยวต้องบินสูงๆนะแล้วก็ปล่อยระเบิด TNT เมกาลงไปโอ้โหยิงระเบิดออกจากเฮลิคอปเตอร์ได้รัวๆอ๋อเฮลิคอปเตอร์ปล่อยระเบิด
โอ้โห ตึกไม่เหลือ โอ้สุดยอด
TNT
โอ้ยแจ่มแมว
โอ้โหมันปล่อยเป็นลูกกระสุนเลยอะดูดิ
หายไปทั้งตึกเลยดูดิ
โอ้โหพี่แค่
อ้าวอาจี
ตัวคนยิงก็จะไม่อยู่แล้ว
หอพังเลย โอ้สุดยอด
ขอบอกว่าตึกพังได้เลยเนาะ
โอ้มอนนี่แจ่มจุงอย่างมันน่ะ
เอ้ยแต่ว่า TNT ที่เป็นกล่องมันน้อยไปหน่อยเนาะมันจะทำเยอะกว่านี้นะ
นะมันทดแทนได้รถไง
ก็โอเคค่ะเราก็เล่นจุดระเบิด TNT ใน mod ตัวใหม่แค่นี้ก่อนเนาะแล้วถ้าใครชอบระเบิด TNT แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปด้วยนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย